ขอเชิญร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดเขาพระ ตำบลทับคาง อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 30 มีนาคม ถึง 15 เมษายน 2568 กำหนดการรับสมัครระหว่างวันที่ 1 ถึง 28 มีนาคม 2568 มอบตัวเป็นนาคสามเณรวันเสาร์ที่ 29 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา พิธีปลงผมเวลา 13 นาฬิกา พิธีบรรพชาสามเณรวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา พิธีลาสิกขาบทวันอังคารที่ 15 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพอัฐบริขาร หรือเจ้าภาพถวายภัตตาหารน้ำปานะได้ตามกำลังศรัทธา เริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 มีนาคม 2568 รับสมัครตั้งแต่อายุ 9 ถึง 14 ปี ร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดเขาพระ เลขบัญชี 7310459342 ติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่พระครูสมุห์สมบัติ ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดเขาพระ โทร 098 598 9595 สำนักงานวัดเขาพระ 064 685 3657